สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายงบดุลนะครับ หรือว่างบแสดงฐานะการเงินเนาะเผื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ทีเนี้ยงบดุลเนี่ยเราสามารถไปหาอ่านหรือหาดูได้ที่ไหน แต่ผมจะอธิบายก่อนนะฮะ ก็สามารถหาได้ที่เว็บ เฟด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าเราจะหาหุ้นอะไรอย่างผมก็หุ้นฮาน่าเนาะ เข้ามาปุ๊บก็ตรงเนี้ยงบการเงินล่าสุดอย่างเช่นอันเนี้ย ตอนเนี้ยมันงบไตรมาสสองเพิ่งออกเลยนะครับ ก็คลิกตรงนี้มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ เป็นไฟล์ .zip ตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ อันนี้เราก็แตกไฟล์นะครับ ปกติเนาะ แล้วก็อยู่ในไฟล์ Excel อันนี้นะครับ เป็นงบการเงิน Financial ส่วน Auditor นี่ก็แบบความเห็นของนักสอบบัญชีเนาะ Note อันนี้ก็แบบหมายเหตุอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป Financial นะครับ Statement ก็จะได้ไฟล์งบการเงินมานะครับ ทั้งงบดุลแล้วก็งบกำไรขาดทุนเลยนะครับ เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะมีอยู่สี่ชีตนะครับ บี เอส พี แอล ซี เอฟ แล้วก็ ซี อี ซี อี เนี่ยก็เป็นพวกการเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นนะครับ เราจะไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ บี เอส เนี่ยก็คืองบดุลนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีสองหน้าเนาะอ่านง่ายๆแป๊บเดียวจบนะครับ พี แอล and ซี เอฟ ก็งบกำไรขาดทุนแล้วก็งบกระแสเงินสดเนาะ ทีนี้มาเจาะตรงเนี้ยนะครับ งบดุลเนี่ยหรืองบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยที่ทุกท่านน่าจะเห็นผ่านๆตา มันจะมีคำว่าสินทรัพย์ครับ ก็จะมีแบบพวกสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ แล้วก็รวมสินทรัพย์ ก็คือเอาสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนมารวมกันจะได้เท่านี้นั่นเองนะครับ แล้วก็พอหน้าต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นพวกหนี้สินหมุนเวียนแล้วก็หนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ แล้วก็รวมหนี้สินนะครับ จะได้ออกมา แล้วก็เป็นทุนนะครับ ก็คือส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ เมื่อรวมพวกทุนออกมาแล้วอะนะ เราก็จะเอาหนี้สินมาบวกกับทุนนะครับ จะได้เท่านี้ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ จริงๆหน่วยเป็นพันล้านนะ แต่ผมขอใช้คำว่า ยี่สิบสี่ ล้านละกันนะครับ ซึ่งจะเท่ากับสินทรัพย์ ตอนนี้ทุกท่านงงแล้ว เอ้ย ทำไมมันเท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวผมมาอธิบาย เอาให้เก็ตก่อน เอาให้เข้าใจก่อนว่างบ งบการเงินอย่างเงี้ย หน้าตาแม่งโอ้โหแบบน่ากลัวมาก คืออะไรเนี่ย เงินสด เงินลงทุน สินค้าคงเหลือ เงินฝากคืออะไรนะ พวกเนี้ยสินทรัพย์คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายง่ายๆก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่งบดุลนะ ขั้นแรกผมขอวาดตารางตารางหนึ่งออกมานะครับ เป็นตารางสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แบ่งให้เท่าๆกันซ้ายขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยแบ่งเป็นสองด้านนะครับ คุณคุณไหม ด้านซ้ายนะครับ ผมจะเขียนว่าสินทรัพย์ อ่า ด้านขวาเนี่ยจะเป็นหนี้สินนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นทุน อ่า สีปากกานะครับ ให้นึกถึงว่าคุณจะทำธุรกิจขายหมูปิ้งนะ อันนี้คือหมู หมูปิ้ง มีไม้เสียบนะครับ แล้วก็มีเตานะ มีเตา เตาปิ้งอะไรเงี้ย อ่า เตาแบบเป็นตะแกรง ตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรง ประมาณนี้นะครับ <clears throat> เตา ธุรกิจหมูปิ้งนะครับ เขียนตรงนี้ ธุรกิจหมูปิ้ง แน่นอนว่ามันต้องใช้เงินนะครับ ในการทำธุรกิจ สมมุติว่า ธุรกิจหมูปิ้งคุณอะต้องใช้เงิน หนึ่งล้านบาท เราอะจะมากรอกตรงนี้ครับ ช่องทุนอะว่าเรามีเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ อ่า อย่างนี้ หนึ่งล้านบาท อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาเงิน เงิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย ตรงส่วนทุนตรงเนี้ย เอาไปซื้อพวกหมู ซื้อพวกไม้ ซื้อพวกเตา อ่า อย่างเช่นหมูอะ ราคาสี่แสนแล้วกันนะครับ ราคาแพงเนาะหมูนะ ไม้ราคาสักสองแสน สองแสนบาทนะครับ เตาก็ราคาสักสี่แสน อ่ะ สรุปไอ้ธุรกิจหมูปิ้งตรงเนี้ย สินทรัพย์เรามีอะไรบ้าง มีหมูนะครับ สี่แสนบาท มีไม้ สองแสนบาทนะครับ มีเตา สี่แสนบาท หนี้สินเรามีไหม เราได้ไปกู้ธนาคาร ไปกู้ยืมนอกระบบอะไรมี มีไหม ไม่มีนะครับ เป็นศูนย์ ส่วนทุนเราอ่ะก็คือใช้เงิน เงินตัวเอง หนึ่งล้านบาทนะครับ เมื่อเรารวม รวมสินทรัพย์อะ รวมกัน สี่แสนบวก สองแสนบวก สี่แสน ได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งล้านบาท อ่า ส่วนฝั่งนี้อะ รวมฝั่งนี้ รวมก็เป็นศูนย์บวกอะไร บวก หนึ่งล้านนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ หนึ่งล้านบาทนั่นเอง เนี่ย นี่แหละ มันคือที่มาว่า เออ ทำไมสินทรัพย์ต้องเท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ มันจึง มันจึงกลายเป็นสมการนี้ครับ สินทรัพย์ เท่ากับหนี้สินนะครับ บวกกับทุน จริงๆทุนอ่ะ มันก็ใช้คำว่าส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แต่ผมอ่ะเขียนว่าทุนนะ ขี้เกียจเขียนยาว ประมาณนี้นะครับ นี่สมการนี้จำไว้ได้ใช้แน่นอนนะครับ สำหรับคนที่จะอ่านงบดุลนะครับ ถึงงบแสดงฐานะการเงิน โอเคปะ พอจะเก็ตไอเดียไหมว่าธุรกิจหมูปิ้งอ่ะนะ เรามีเงิน หนึ่งล้านบาทตรงนี้นะครับ หนึ่งล้านบาท ก็เอาเงิน หนึ่งล้านบาทเนี่ยไปซื้อสินทรัพย์ของเราก็คือมีหมูที่เป็นสินทรัพย์ของเราสี่แสน มีไม้ที่เป็นสินทรัพย์อยู่สองแสน มีเตาสี่แสน รวมสินทรัพย์เป็น หนึ่งล้านบาท ทุนก็คือมี หนึ่งล้านบาท โอเคปะ พอจะเก็ตไอเดียไหมนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างที่สอง เป็นธุรกิจหมูปิ้งเหมือนเดิม นะครับ อ่ะ วาด วาดแบบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมครับ แบ่งสองด้านนะครับ ไอ้ด้านขวาก็แบ่งครึ่งนะครับ ฝั่งเนี้ยเป็นสินทรัพย์นะครับ asset สินทรัพย์ อันนี้เป็นหนี้สินนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นทุนเนาะ โอเค สมมุติว่าธุรกิจหมูปิ้งเราต้องใช้เงิน หนึ่งล้านบาทในการทำ แต่ทุนเราอ่ะดันมีแค่ ห้าแสน บาทล่ะ อ่ะ ไอ้ ไอ้ตัวอย่างแรกเมื่อกี้ กรณีที่เราแบบ เอ้ย รวย มีเงิน หนึ่งล้านบาท ก็ทำได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าแบบ เอ้ย มีแค่ ห้าแสน อ่ะ ต้องการอีก ห้าแสน บาท ทำไง ก็ต้องไปกู้ธนาคารใช่ไหมครับ อ่ะ ไปกู้มา ห้าแสน อืม เพื่อที่จะเอาเงินตรงเนี้ย เงิน ห้าแสน เนี้ย กับเงิน ห้าแสน ห้าแสน เนี้ยนะครับ เอาไปซื้อพวกหมู ซื้อไม้นะครับ ซื้อเตา อ่า หมูราคาเท่ากับไอ้กรณีแรกเลย สี่แสน บาทนะครับ ไม้ราคา สองแสน นะครับ เตาราคา สี่แสน อ่ะ รวมกัน รวมสินทรัพย์ได้เท่าไหร่ ก็ หนึ่งล้านเท่าเดิมนะครับ โอเคปะ แล้วฝั่งนี้อ่ะ หนี้สินนะครับ ห้าแสน บวกกับทุน ห้าแสน ได้เท่าไหร่ครับ รวมแล้วเป็น หนึ่งล้านนะครับ โอเคปะ นี่ไง รวมก็ หนึ่งล้าน รวมก็ หนึ่งล้าน เท่าเดิมนะครับ พอจะเก็ตไอเดียไหมว่า เออ สินทรัพย์อะมันต้องเท่ากับหนี้สินบวกทุนนะครับ เนาะ อ่ะ เอางี้ ยกตัวอย่างอีกสัก สัก สักตัวอย่าง อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เอาธุรกิจเดิมอะ ธุรกิจหมูปิ้งนะครับ อ่า เป็นตัวอย่างที่สามเนาะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ ฝั่งเนี้ยเป็นสินทรัพย์ อ่า ฝั่งนี้เป็นหนี้สินนะครับ เหมือนเดิม ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นอะไร เป็นทุน โอเคปะ อ่ะ ธุรกิจหมูปิ้งเหมือนเดิม สมมุติว่าผมกำหนดมาว่า อ่า มีทุน ห้าแสน เท่าเดิมครับ แต่ว่าหนี้สินอะสมมุติเป็นกู้มา เจ็ด เจ็ดแสน บาทนะครับ อ่า แต่ว่าธุรกิจหมูปิ้งเราใช้แค่หนึ่งล้านนี่ใช่ไหม ก็หมูก็ราคาเท่าเดิมอะ ราคา สี่แสน นะครับ ไม้ ไม้ราคา สองแสน นะครับ อ่า เตา เตาราคา สี่แสน อ่า ทีเนี้ยรวม รวมได้เท่าไหร่ครับ รวมฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยได้ หนึ่งล้านครับ แล้วรวมฝั่งขวา เจ็ดแสนบวก เจ็ดแสนบวก ห้าแสน ได้เท่าไหร่ครับ บวกกันครับ เท่ากับล้านสองแสน เกิดคำถาม อ้าว รวมล้านสองแสน แต่อันนี้รวมแล้วได้หนึ่งล้าน ทำไมไม่เท่ากัน เพราะอะไร เพราะว่าเราลืมครับ เราลืม เราลืมอย่างหนึ่ง ขอเปลี่ยนปากกา ลืมว่ามันมีเงินสดตรงนี้ อ่า เงินสดที่เหลือจากการเอาเงินทุนบวกหนี้สินไปซื้อสินทรัพย์อะมีเงินสดเหลืออยู่ สองแสน บาทนั่นเองครับ โอเคปะ เพราะตรงนี้ต้องบวก สองแสน เข้าไปด้วย รวมแล้วจะได้เป็นล้านสองแสนนั่นเอง เท่ากันยังครับ สองด้าน ตรงนี้ล้านสอง ฝั่งซ้ายล้านสอง ฝั่งขวาก็ล้านสอง โอเคปะ เท่ากันแล้วใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันมีเงินสดมาด้วยนั่นเอง ทีนี้พอจะ get idea ยังครับว่าสินทรัพย์น่ะ มันก็คือเอาเงินจากฝั่งขวาก็คือแบบพวกหนี้สินน่ะ พวกทุนน่ะ เอาไปซื้อสินทรัพย์นั่นเอง เราจะเอาเงินจากฝั่งขวานะครับ เนี่ยเงินฝั่งขวาเพื่อไปซื้อสินทรัพย์ด้านซ้ายนั่นเอง เอา เอาเงินจากฝั่งขวาไปซื้อสินทรัพย์ด้านซ้ายนั่นเองนะครับ แบบไปกู้มา เจ็ดแสน อาจจะไปซื้อหมูมานะครับ ไปซื้อไม้มา เอาเงินทุนมาก็เอาไปซื้อเตาอะไรเงี้ย เงินเหลือก็เป็นเงินสดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ หรือจะถ้ามีเงินเหลืออีกก็เอาไปซื้อที่ดินซื้อ จะได้ไม่ต้องเช่าที่ขายหมูปิ้งอะไรเงี้ยเนาะ เออ ก็ว่ากันไปนะครับ อืม อันเนี้ยก็คือธุรกิจหมูปิ้งที่สามารถเขียนงบดุลได้อย่างนี้นะครับ งบดุล จะสังเกตว่าสินทรัพย์จะเท่ากับหนี้สินบวกทุนเสมอนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปากกาเป็นสีเขียวนะครับ สมมุติว่าทำไปทำมาได้กำไร ได้กำไร หนึ่งแสน บาท ทำไงมันจะไปเพิ่มตรงไหนบ้าง ได้กำไร มันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ครับ ทุนเนี่ยก็จะบวกไปอีก หนึ่งแสน บาท เพราะกำไรมันจะมาบวกตรงส่วนทุนนะครับ แล้วทีเนี้ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นเท่าไหร่ เป็น หนึ่งล้านสามแสน บาทใช่ไหมครับ เพื่อมามาดุลกันนะครับ แล้วฝั่งซ้ายอ่ะมันยัง หนึ่งล้านสองแสน บาท แสดงว่ามันต้อง มันต้องดุลให้เท่ากันนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา เมื่อเราได้กำไรมา หนึ่งแสน บาท เราอาจจะเอากำไรเนี้ยไปซื้ออะไรดี ซื้อที่ดินอ่ะ ผมก็เขียนที่ดินตรงนี้ ที่ดิน หนึ่งแสน บาท อ่า ตรงนี้ก็ต้องเป็นไง เป็น หนึ่งล้านสามแสน เท่ายัง เท่าแล้วนะครับ เป็นไง โอเคปะ ก็คือถ้าได้กำไรตรงเนี้ยนะ มันก็จะมาบวกในส่วนของทุนนะครับ กำไรส่วนของทุนตรงนี้นั่นเอง แล้วก็จะเอาเงินที่ได้กำไรเอาไปทำอะไรก็ว่ากันไป จะไปซื้อที่ดินก็ได้นะครับ หรือจะเก็บไว้เป็นเงินสดก็ได้เช่นกันนะครับ